สวัสดีจ้า มากินส้มตำกับยายจันหอมจ้ะมื้อนี้ยายจันหอมตำแตงพี่น้อง ยายจันหอมตำแตง ตำแตงกับอัน เบิ่งเนี่ยพี่น้องมึง กับขนมจีนจ้ะ กินแล้วยายจันหอมก็สิเข้าในเมืองพี่น้อง โอ้ยเสียงครกไหมพี่น้อง มันคือจังโพดว่าแท้ <laughs> มาจ้า ยายจันหอมสิพามากินตำ ตำ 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 ตำแตงขนมจีนพี่น้อง อันมื้อนี้ยายจันหอมบ่อยากกินผักจ้ะพี่น้องบ่มีผัก บ่กินผัก มีอยู่หังบ่กินพี่น้องมื้อนี้ ส่งใส่น้ำมันพี่น้อง ขนมเส้นล้วนๆ ตำแตงขนมเส้นพี่น้อง ยายจันหอมสิเข้าในเมืองพี่น้อง เข้าไปเบิ่งอันแห่น่ะพี่น้อง <laughs> เข้าไปเบิ่งแห่กะหลอน เบิ่งแห่ ประเพณีเพิ่น จักยามใดบุสิกลับฮอดบ้านพี่น้องยามมื้อแลงมื้อแลง ไปในเมืองไปเบิ่งนำ ไปเบิ่งอันคนแห่ ไปเบิ่งเขาแห่ มื้อแลงก็สิกลับฮอดบ้านค่ำอยู่พี่น้อง เพราะว่าก็สิขี่รถเมล์กลับเนาะ เพราะว่าตาเราก็สิไป อันหาลูกหาหลานเพิ่น อันข้อยเลยบ่ไปนำเพิ่น ข้อยขี้คร้าน เพิ่นชวนข้อยไปอยู่ ข้อยบ่ไป ข้อยขี้คร้าน ฉันไปกินกาแฟ ลูกเพิ่นมา ลูกชายเพิ่นมาแต่ออสโล ยายจันหอมก็เลยขอไปเบิ่งอันนี้ผู้เดียว อยากถ่ายคลิปนะพี่น้อง อยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อาจบางทียายจันหอมก็สิไปหากินข้าว กินข้าวร้านจีนพี่น้อง ไปกินข้าวร้านจีนไปผู้เดียวล่ะว่า แซ่บอยู่เด้ พองติดมือพองได้เลีย <laughs> พี่น้องเอ้ย ฮูลา ฮูลา บ้านเฮาสิแม่นไชโย ไชโยเนาะ ฮิปฮิปฮูลา ว่าซั่นพี่น้อง ฮิปฮิปนี่ก็สิแม่นไชโย ไชโย พี่น้อง <laughs> ไชโยเนาะ นั่นบ้านเฮาก็ฮิโฮ ฮิโฮ ฮิว ไปจั่งซั้นน่ะพี่น้อง ความหมายเนาะ บ้านเพิ่นนั่นว่าฮิปฮิป ฮิปฮิป ว่าซั่นเพิ่นว่า ตำแตงพี่น้อง ตำแตง ขนมเส้นกินจั่งใดก็บ่เบื่อพี่น้องเอ้ย กินอยู่หั่นล่ะ กินจั่งใดก็บ่เบื่อเบิ่งนะ เราสิเข้าร้านอาหารนี่บ่อิ่มอังปังติพี่น้อง บัดนี้เป็นตำซั่วเด้อบัดนี้พี่น้อง <laughs> เป็นตำซั่วเด้อบัดนี้ ดีดใส่ตาเจ้าของ <laughs> จ้ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ผู้กดแชร์ กดไลค์ ผู้ให้หัวใจยายจันหอม เป็นกำลังใจเนาะ